บอกว่าผู้หญิงยุคใหม่นี่ความรู้สึกช้านะคะ รู้สึกช้านะคะ เพราะว่าโดนข่มขืนไปแล้ว 2 เดือนเพิ่งรู้สึกตัวว่าโดนข่มขืนนะคะนี่ก็บอกเลยว่าใครนะคะที่มีลูกชายนะคะ ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะถ้าเด็กผู้หญิงคนนั้นเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ คุณพ่อคุณแม่เขาจะมาเอาเรื่องเราได้นะคะครูบอกก่อนนะคะว่าของครูเทคนิคนะคะ ใครนะคะที่มายุ่งวุ่นวายกับลูกชายครูนะคะ ครูจะแจ้งความก่อนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เขารับรู้นะคะ ว่าลูกเขาอยู่ที่นี่นะคะ ให้กลับมารับด่วนนะคะ คุณจำไว้นะคะ เพราะว่านี้เคสนี้พี่ชายครูโดนมาแล้วนะคะเด็กมหาลัยนะคะ มีอะไรกันเด็กอายุ 18 18 19เนาะมีอะไรกันคุณรู้ไหมคะ เลิกมีอะไรกันเป็นเรื่องปกติของเด็กเนาะเดี๋ยวนี้นะ ได้กัน2เดือนแล้วก็เบื่อหน่ายกันก็เลยเลิกกันนะคะ สุดท้ายผู้หญิงเขาฟ้องค่ะว่าเขาโดนข่มขืนค่ะนะคะ สุดท้ายศาลเห็นใจนะคะบอกกันนะคะว่าศาลเห็นใจนะคะ เสียไป500,000นะจ๊ะขอโทษนะคะ ถ้าลูกอยากเที่ยวผู้หญิงนะคะ พาไปเที่ยวเลยดีกว่านะคะ 2,000 3,000 จ่ายไปเลยค่ะนะคะ100ครั้งเพิ่งจะ300,000เท่าไหร่นะ10ครั้ง30,000 300,000 100ครั้งโอ้เนาะครูไม่รู้อะนะแต่500,000เนี่ยมันเกิน100แล้วนะเกิน100ครั้งแล้วนะคะกูขอบอกก่อนนะคะ เราจะได้เสียเปรียบผู้หญิงแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกเขาช้านะคะ แต่ช้าแล้วชัวร์นะคะ เพราะถ้าเขาฟ้องคุณนะคะ คุณเสร็จนะคะจำไว้นะคะ ของฟรีไม่มีของดีในโลกนะคะจำไว้นะคะ ไม่มีจริง ๆนะคะ อย่านึกว่าได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวโดนฟ้องขึ้นมาแล้วจะหนาวนะคะ ผู้ชาย